สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณกำลังรับชมรายการ Engine สิบเก้า นะครับ ก็ วันนี้จะมารีวิวสิ่งนี้ก็คือ Spider-Man Limited Edition ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ตัวนี้นี่ อ่านว่าอะไรสักอย่างแต่นี่ซูเปอร์แมน มันมั่วครับ ตัวมันเป็นสไปเดอร์แมน มามาดูตัวกล่องกันเลยนะครับ นี่คือตัวกล่อง ด้านหลังกล่อง จะมีลูกเล่นครับ ผมไม่ได้ใส่ฐานไว้ขออภัยจริงๆครับ ก็เพราะว่าผมไม่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ออกจากบ้านเลย ปกติ ปกติมันจะจะได้ไปกินดินเนอร์เกือบทุกวันเลยนะฮะ โคตรดีไปกินดินเนอร์ ไปที่เสียเป็นพัน นะครับ อ่าแล้วก็จะทำการแกะกล่องกันเลยนะครับ อ่า นี่ background สีขาวสวย ในตัวกล่อง มัน ก็ไม่มีประโยชน์ อ่า เรามาดูตัวสไปเดอร์แมนกันเลยนะครับ คือขยับได้อย่างนี้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ข้างนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่ข้างนี้ด้วย เออแขนสาสามารถขยับได้ร้อยเอ้ยสามร้อยหกสิบนี่ก็สามร้อยหกสิบ นี่แขนก็แบบเก็บรายละเอียดดีอยู่ครับ นี่ครับ แขนข้างนี้รายละเอียดไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ข้างนี้มัน รายละเอียดดีนะฮะ นี่จะเป็นแบบ ลายตัวของมันนะ แล้วตรงนี้มันมีเล็บอะเก็บรายรายละเอียดดีอย่างเงี้ย อย่างนี้ ฮะ ตัวมันก็รายละเอียดดีในตัวเข็มขัด อาจจะมีจุดถลอกบางส่วนก็ไม่เป็นไรนะครับ ไหน จุดพลุให้กับสไปเดอร์แมนผมหน่อยสิ ขอบคุณมากครับ และสำสำหรับสไปเดอร์แมนตัวนี้ ผมไปซื้อมา จาก เซ็นทรัลหรือเปล่า ไม่ไม่ใช่เซ็นทรัลเออเซ็นทรัลเซ็นทรัลถูกแล้วเซ็นทรัล ไปซื้อมาจากเซ็นทรัลนะฮะ ตัวละร้อย ถูกชิบหาย ขอโทษครับ ถูกมากอะ มาเทียบกับตัวผมเลย อุ้ย ตัวเท่านี้ผมเลยอะดูดิ ผมไม่ได้เตี้ยนะผมสูงร้อยสามสิบ ขยับได้ นี่ตัวตาสไปเดอร์แมน ตาเหมือนกัน นี่ก็ใช้ได้ครับแต่พลาสติกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ถือว่าพอใช้นะฮะ วันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้ครับ เออใครชอบอย่าลืมกดไลค์หรือ subscribe กันข้างล่างคลิปเลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ แล้ว คลิปหน้าจะมีอะไรไป รอติดตามชมกันได้เลยครับสวัสดีครับ